สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงม้าหาเรื่องนะคะ วันนี้เรามาที่จังหวัดน่านค่ะ เราถึงท่าอากาศยานน่านนครแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะรอรถเช่าของเรามาส่งนะคะ นัดเขาไว้สามโมงครึ่งเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เขากำลังมา ที่แรกที่เรามาแวะ ก็คือร้านของหวานของป้านิ่มนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสาขาใหม่ ใครมาวันพุธเสียใจด้วยนะคะ เพราะเขาจะปิด แต่วันอื่นเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม แต่บัวลอยถึงสามทุ่มเท่านั้น เราจะรีบไปกินแล้วค่ะ
มีขนมหวานให้เลือกหลายอย่างนะครับ จะทานคู่กับไอศครีมก็ได้ หรือว่าจะทานเฉพาะขนมหวานก็ได้นะครับ วันนี้ที่เราสั่งมาก็มีหลากหลายเมนูนะครับ ก็อย่างเช่นเป็นลูกเดือยข้าวฟ่าง หรือเราจะสั่งเฉพาะขนมหวานอย่างเช่นบัวลอยไข่หวานอย่างเดียวก็ได้นะครับ
นี่ค่ะคือผลงานของคนสามคนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เยอะมาก อร่อยหมด ข้าวฟ่างก็ดี กินกับบัวลอยไอติมถือว่าเลิศมาก ไอติมรอบนี้เราก็เลยลองรสชาติแปลกๆนะคะ เราลองรสมะไฟจีน รสชาติมันมันเป็นมะไฟจีน <laughs> อธิบายไม่ถูก แต่อันอื่นอร่อยเหมือนเดิม และมันคงต้องแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่โดยแนะนำเลย กินไอ้เบสิกนี่แหละ ไอติมกะทิสดนี่แหละค่ะ เลิศสุด
กินเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมเอาภาชนะมาเก็บให้เขาด้วยนะครับ
เรามาถึงที่พักคืนแรกแล้วนะคะ ชื่อว่าศรีนวลลอดจ์ นี่ อยู่ในตัวเมืองนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในน่านก่อน ก่อนที่จะออกเดินทางไปข้างนอกวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวพาไปดูห้องพักนะครับ ห้องพักนี้เป็นห้องพักแบบสองคน แล้วก็มีเตียงเสริมนะครับ เพราะว่าเรามาด้วยกันทั้งหมดสามคนนะครับ เดี๋ยวเราขับรถออกไปนิดนึงนะครับ จะไปจุดท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดน่านกันครับ
วัดภูมินทร์ในวันแรกของเรานะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าใครมาน่านนะคะ ก็ต้องแวะมา มาไหว้พระมาดูรูปปู่ม่านย่าม่านนะคะ หรือกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ นี่นะคะ ภาพน่านกระซิบรักหรือปู่ม่านย่าม่านของเมืองน่านนะคะ เป็นผลงานของจิตรกรชาวไทยลื้อนะคะ เออซึ่งก็จะเป็นรูปแบบ เออชายหนุ่มนะคะ กระซิบรัก ได้เป็นชื่อที่แบบเรียกได้ว่าโด่งดังมากนะคะ แล้วก็ยังมีภาพเขียนจิตรกรรมอื่นๆอีกภายในโบสถ์ และข้างหลังของเติ้ลนะคะก็คือวัดช้างค้ำวรวิหารนะคะ ซึ่งอยู่เป็นเส้นทะแยงมุมกับวัดภูมินทร์นะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่จัดถนนคนเดินของน่านนะคะ มีทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ และทางขวามือที่นี่อยู่ตรงข้ามเลยก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านค่ะ ซึ่งก็จะเปิดเวลาทำการราชการตามเวลาปกตินะคะ นี่ค่ะเราอยู่บริเวณพิพิธภัณฑสถานจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งก็คือนี่ทางเดินดอกลีลาวดีค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่มีดอกนะคะ มีแต่ใบซึ่งต้นใหญ่ขึ้นมากนะคะ ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะที่พระธาตุเขาน้อยนะคะ จุดนี้นะคะก็คือองค์พระธาตุซึ่งเป็นศิลปะแบบพม่าผสมล้านนานะคะ จะตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันตกของเมืองน่าน ซึ่งถ้ามาที่นี่เนี่ยจะมีจุดที่เราสามารถเห็นเมืองน่านโดยรอบได้หมดเลย เพราะเป็นจุดที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อยากจะแอบกระซิบว่าถ้ามาตอนเย็นนะคะ บรรยากาศจะดีมาก เห็นไหมคะ บันไดทั้งหมด สามร้อยสาม ขั้นนะคะ ซึ่งเราสามารถจอดรถข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่เดินจอดรถทางด้านนู้นค่ะ ซึ่งเราไม่ได้เดินขึ้นมา นี่ค่ะ พระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่านนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสีทองนะคะ ตั้งอยู่แล้วก็มองลงไปที่เมืองน่านนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในพระธาตุเขาน้อยนะคะ ก็จะมีองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชประดิษฐานอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งมุมนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงามมากเลยนะคะ ดูสิคะ จ้องนานไม่ได้นะคะ แสบตา
แล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นครับผม
ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนที่เฮือนภูคาจ้า มีความล้านนาเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปกินออเดิร์ฟเมืองเหนือกันนะคะ
อ๋อเมื่อกี้
จานแรกมาแล้วค่ะ ลาบหมูค่ะ ให้ชิมเลยนะ
เออ เตรียมติชมเตรียมติชม
อืม นัว ดี
เมนูนี้จำไม่ได้นะครับว่าชื่ออะไรแต่ก็อร่อยดีนะครับ
นี่คือน้ำพริกหนุ่มที่ใส่เห็ดด่าน ซึ่งเป็นเห็ดอันใหญ่ๆ ซึ่งขึ้นแค่ปีละหนเท่านั้น และดูลายล้อมไปด้วยออเดิร์ฟน่ากินมาก หมูยอแคบหมู ไส้อั่ว ดอลลี่ ดอลลี่
อะดอลเล่ดอลเล่
ดอลลี่ไป
เอ้ยผักโหผักสด
ดอลลี่ไป เฮ้ย มีกระเจี๊ยบ ซึ่งเหมาะสำหรับคนวัยเราๆมาก
ใหญ่อย่างดีแก่แล้ว
อืม <laughs> เราอืม เราเพิ่งกินผักชื่อดีปลากั้งไปซึ่งมันหวานหวานขมๆจริงๆอ่ะเหมือนดีปลาเลยอ่ะ
คือเปิดด้วยความ
เหมาะกับการกินน้ำพริกนะคะส่วนนี่ แกงชื่ออายิอายะชื่อน่ารักมากเป็นการใส่ผัก พื้นบ้านอย่างละนิดอย่างละหน่อยคล้ายๆแกงเลียงแต่แบบผักดู advance กว่าเยอะเลย นี่และแกงฮังเล แกงฮังเลของที่นี่นะคะจะใช้ไหลหมูซึ่งก็เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบทานมันนะคะดูดีมากปลากำยาวอะไรสักอย่างแบบทรงเครื่องสมุนไพรเบาๆน่ากินมาก
เป็นไอ้นี่ปลานิล
ปลานิล
แต่ชื่อเมนูว่าปลาภูกำยาว
เออแต่ชื่อเมนูว่าปลาผูกำยาวนะคะ
อาหารอร่อยราคาไม่แรงด้วยนะครับ โอเค เราไปหาร้านฟังเพลงกันดีกว่า คืนนี้ที่จังหวัดน่านนะครับ
เราก็มาหาร้านนั่งชิลนะคะซึ่งที่นี่ก็จะมีดนตรีสดชื่อว่า Pump cafe Station นะคะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเป็นยังไงคนที่นี่แนะนำมาค่ะ
แค่ไม่เคยเอ่ย นึกว่าอยากฉันเลยให้เธอ เข้าใจ กันน้องนางนั้นดังกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธา ลง ถามชาวเมืองบุงก็คง ขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณครับโอ้โห
ไปมึงรู้นี่กูถ่ายอยู่
อันนี้ชื่อเพลงว่าอะไรนะฮะ วานเกยตื้น
อ่ะอ้าววาน
โอ้ขอบคุณครับผม
วาน โอ้วางวางแบบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหนึ่งล้านดอลลาร์ด้วยนะฮะ
สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้วันที่สอง เราจะเริ่มเดินทางไปที่พะเยานะคะ เพื่อไปชมภูลังกา แต่ก่อนไปเราจะแวะระหว่างทางหาของกิน แล้วก็แวะไปเที่ยวเชียงกลางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชิมกาแฟที่ร้านณน่านคอฟฟี่นะคะ เป็นหนึ่งใน Specialty Cafe ที่น่านนะคะ เขาว่ากาแฟดี กาแฟน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ เราได้กาแฟพิกาโลของเรามาแล้วนะคะ พิกาโลคือกาแฟร้อนที่มีความแตกต่างกับกาแฟอื่นยังไงคะลุงม้า
มึงถามกูทุกรอบเลย
<laughs> ยังไงนะคะ
นมมันจะน้อยกว่าลาเต้
อ่าใช่ นมน้อยกว่าลาเต้นะคะ แล้วหอม นี่ค่ะ เป็น signature ของที่นี่นะคะ ชื่อว่าณน่าน Freddo Espresso นะคะ เป็นกาแฟม็อกเทล ซึ่ง เป็น Best Signature ของ Thailand Barista ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในนี้มันจะเป็นม็อกเทลที่นี่ มะไฟจีนค่ะ ซึ่ง ทางร้านแนะนำว่าให้ดื่มแล้วก็เคี้ยวมะไฟจีนตาม
เครื่องดื่มแก้วนี้นะครับทางร้านทำออกมาได้ดีเลยนะครับแต่ว่าต้องยอมรับก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่ชอบรสชาติของมะไฟจีนทำให้ไม่ได้รู้สึก ชอบกับเครื่องดื่มตัวนี้นะครับแต่ว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจเมนูหนึ่งเลยนะครับใครสนใจก็มาลองสั่งดูกันได้นะครับ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการชิมกาแฟที่น่านคาเฟ่นะคะ ซึ่งอยากจะแนะนำนะคะ ใครที่มาน่านลองมาทานกาแฟที่นี่ดูนะคะ มีหลายเมนูให้เลือกนะคะ เมนูที่เราชิมก็ถือว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจทุกเมนูเลยนะคะ ทั้งตัวม็อกเทล ทั้งพิกโกโล ทั้งลาเต้นะคะ ไนโตรก็มี ยังไงผ่านไปผ่านมาแวะมานะคะ
ตอนนี้เราเดินทางออกจากตัวเมืองน่านนะครับ มุ่งหน้าไปที่พะเยานะครับ แต่ว่าเราจะแวะวัดศรีมงคลกันก่อน
ถึงแล้วนะคะ วัดศรีมงคลหรือวัดบ้านก่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในกัน ซึ่งวันนี้ก็จะมีแผนที่บอกนะคะว่าเอ่อตำบลยมเนี่ยบ้านก่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
ภายในวัดนะครับก็มีจุดต่างๆให้เราแวะเยี่ยมชมเยอะมากนะครับ มีจุดตรงนู้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพระอุโบสถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราเข้าไปสักการะด้วยนะครับ ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะกันละกันนะครับ นอกจาก ตัววัดแล้วนะครับ ก็ยังมีจุดต่างๆให้แบบเด็กผู้ใหญ่มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ ภายในตัววัด นอกจากนั้นด้านหลังวัดเนี่ยก็ยังมีทุ่งนานะครับ ซึ่งจะมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารร้านขายของมากมายนะครับ เราสามารถเดินลงไปได้ แล้วก็ไปอุดหนุนคาเฟ่ซื้อของนะครับ แล้วก็ย้อนมองกลับมานะครับ เราก็จะเห็นมุมวัดอย่างสวยงามนะครับ
นี่นะคะ เราเดินเหนื่อยเหนื่อยนะคะ เราก็มานี่ค่ะ
อย่าบอกนะ
ว่าซื้อเอง
เสร็จ โอ้โหเสียงแม่งโคตรซ่า
ซ่ามากนะคะซ่ากระเด็นเลยนะคะ
เมื่อกี้แบบเหมือนแบบโซดาที่มันแบบมีฟู่ๆขึ้นมา
ดื่มได้เลย สดชื่นเฮ้ยสดชื่นอร่อยจริง ดีอะมีวิตามินซีสูงด้วย
ไม่แบบเนี่ยโซดาแม่งยังพุ่งอยู่เลย
อืมดีค่ะ แนะนำ แล้วก็แนะนำวัดศรีมงคลด้วยนะคะ ใครที่มาเส้นนี้จะไปปัวไปบ่อเกลือนะคะ วกมาเส้นนี้ก่อนก็ได้แวะเที่ยวแล้วก็ค่อยขับไปต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเชียงกลางกัน นี่คือโรงบ่มใบยาสูบค่ะ ซึ่งที่น่านนะคะก็จะมีหลายจุดมาก นี่คือเป็นหนึ่งจุดของที่อำเภอเชียงกลางนะคะ ซึ่งการเข้ามาเนี่ยก็จะต้องขออนุญาตด้วยนะคะ พอดีมีพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้ามาได้เลย เราก็เลยเลี้ยวเข้ามาค่ะ
จริงๆเราไม่ได้จะมาดูโรงบ่มยาสูบนะครับ แต่ว่ามันก็คือเหมือนเป็น location ให้เราแวะถ่ายรูปเล่นกันนะครับ พอดีเขาสามารถให้เราเข้ามาได้ แล้วก็ขอแวะถ่ายรูปเล่นกันสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปทานอาหารกลางวันที่ร้านแสงทองนะครับ
ค่ะ นี่ก็คือมื้อเที่ยงของเราที่อำเภอเชียงกลางนะคะ ชื่อร้านแสงทองเทอเรส ซึ่งก็จะเป็น terrace แล้วก็มีมุมวิวของนาข้าวนะคะ ช่วงนี้มันจะเป็นเขียวๆ เพราะว่าข้าวกำลังเตรียมตั้งท้องนะคะ ถ้าท้องแล้วมันก็จะสีทอง บรรยากาศดีมากถ้าอากาศเย็นนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะแวะตามจุดชมวิวต่างๆที่มันมีให้เราสามารถแวะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรามาแวะกันครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในจุดชมวิวนะคะ ของบริเวณอำเภอสองแควนะคะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดพัฒนา เอ่อ โครงการพัฒนาพื้นที่ราบภาคเหนือนะคะ นี่ พื้นที่ราบในพื้นที่สูงของภาคเหนือ ใช่
ขับต่อมาอีกไม่นานนะครับ เราก็ใกล้จะถึงสถานที่ที่เราจะมาพักกันคืนนี้แล้วนะครับ ที่จังหวัดพะเยา ก่อนอื่นนะครับ เรามาถึงที่พักเราแล้วครับ ชื่อภูลังกาบ้านสวนรีสอร์ทนะครับ เราทำการเช็คอินก่อนที่จะไปที่ห้องพักนะครับ
เรานะคะก็ขับรถจากน่านนะคะมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งลัดเลาะตามเขานะคะจนมาถึงที่นี่ค่ะภูลังกาที่เอ่อพะเยานะคะถึงจังหวัดพะเยาแล้ว ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ภูลังกาค่ะอุทยานภูลังกาคือข้างล่าง แต่เรานี่อยู่ที่ตำบลผาช้างน้อยค่ะ ค่ะเราก็ถึงแล้วนะคะภูลังกาบ้านสวนรีสอร์ทนะคะ และนี่ก็คือวิวข้างล่างที่เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้เห็นหมอกหรือเปล่านะคะ บ้านที่เราพักนะคะ ชื่อว่าบ้านภูสิงห์เป็นบ้านที่มีสามห้องนอนนะคะสำหรับแปดคน แต่ว่าเป็นหนึ่งในบ้านที่วิวดีค่ะ เราก็เลยจอง นี่นะคะคือหนึ่งในจุดชมวิวของภูลังกาบ้านสวนรีสอร์ทนะคะ ค่ะ เราจอดรถไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Magic Mountain กัน ถึงแล้วนะคะ Magic Mountain เรามาแวะตอนเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาแวะอีกรอบ เราจะลงไป survey ก่อนค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเปิด หกโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะมาพักก็สามารถติดตามการจองห้องพักได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ
แล้วเราก็กลับมาทานมื้อเย็นกันที่พักของเรานะครับ วันนี้เราสั่งเซตหมูกระทะ แล้วก็เป็นพวกข้าวไข่เจียว แล้วก็ยำมาม่ามานะครับ มานั่งกินกันตรงหน้าที่พักเลย นั่งกินหมูกระทะไปแล้วก็ดูวิวเขาไปนะครับ ถือว่าบรรยากาศดี เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากด้วยนะครับ อันนี้เป็นสภาพห้องพักที่เรามาพักกันคืนนี้นะครับ เผื่อว่าใครอยากจะดูว่าเออที่พักห้องน้ำห้องท่าต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ หลังจากอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถออกมานั่งดูดวงดูดาวที่ระเบียงด้านหน้าที่พักได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เข้านอนได้เลย แล้วเช้าวันที่สามก็เริ่มต้นครับ
เฮ้ยมันมีหมอก
สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราเดินมาจากที่พักมาดูวิวเช้าที่ Magic Mountain นะคะ ร้านเปิด หกโมง มุม Magic Mountain อ่ะมันจะเป็นมุม Magic Mountain จริงๆ ดูนะคะ หมอก คือหมอกเริ่มลอยสูงแล้วนะคะ ตอนที่เราตื่นมาหมอกยังเรื่อยๆอยู่ข้างล่าง
อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะครับ ให้หมอกค่อยๆลอยตัวขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นทะเลหมอกปกคลุมนะครับ ระหว่างนี้เราก็สั่งเครื่องดื่มอาหารเช้ามานั่งกินที่ Magic Mountain นะครับ แล้วก็เดินถ่ายรูปกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นรูปที่ลุงม้าถ่ายมาจากที่ Magic Mountain นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกัน part สองนะครับ ฝากติดตามด้วย